ผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด2019 ศิลปินกลุ่มแห่งปี ได้แก่
พี่ๆวง SlotMachine ค่ะ
ใจชื่นใจแล้วก็ ยังจำความรู้สึกได้ครับ เพราะว่า คือ เราไม่ได้คาดหวังเนาะเราตั้งใจแค่ว่าเฮ้ยอยากทำแบบนี้ แล้วก็ present ออกมา
ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราทำเพลงทำงานอย่างหนักทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลนะครับ ก็ถือว่ารางวัลนี้เป็นกำลังใจที่ดี มากๆของพวกเรานะครับและทีมงานที่จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ตอนที่เราทำงานตอนนั้นจำได้ว่ามันจะมีอุปสรรคเยอะความจริงก็3คนก็แอบท้อแท้บ้างอะไรบ้างเคยคิดจะเลิกก็มีเหมือนกันแต่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ยจาก ไนน์เอ็นเตอร์เทน ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยสิ่งที่เราทำถูกแล้วแล้วก็เป็นเหมือนเครื่องแบบปลอบประโลมจิตใจให้เฮ้ยมีกำลังทำงานต่อได้ทั้ง2ปีผมโม้รอบหมู่บ้านเลยผมพูดตลอด
เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตหรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพอการที่เราได้รับรางวัลได้รับสิ่งที่มันเป็นการการันตีว่า สิ่งที่เราทำมีคนเห็นนะมีคนรับรู้ถึงสิ่งนี้มันก็เอ้ย เราก็ มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนี้ต่อไป
รางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สาขาศิลปินกลุ่มแห่งปีได้แก่ วง Klear ค่ะ
คำว่าศิลปินกลุ่มแห่งปีเนี่ยมันมีความหมายมากๆกับวง Klear เพราะว่า นักวงเขาเรียกอะไรอะวงร้องนำหญิงอะ มันไม่ได้มีเยอะอะจริงๆตอนนี้ ถ้าทำมานานขนาดนี้ก็น่าจะเหลือวงเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการได้รับรางวัลนี้มันเหมือนกับเป็นการ ให้รางวัลกับเราแล้วก็ตอบเราว่าสิ่งที่เราพยายามทำอยู่หรือลุยมาอยู่เนี่ยมันมีคนมองเห็นในคุณค่าของมันเพราะก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ง่ายกับการที่เราเหมือนเดินมาคนเดียวอะคือไม่มันเดินมาคนเดียวเป็นวงก็จริงแต่ว่าเราหันไปข้างๆมันไม่มีเพื่อนที่เป็นเหมือนวงเราเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องขอบคุณไนน์เอ็นเตอร์เทนมากๆที่แบบมันทำให้เรา เหมือนชื่นใจแล้วก็มีความมั่นใจในเส้นทางของเราอะไรเงี้ยค่ะมันเคยท้อมันเคยเส้นทางมันก็ ทำแล้วมันคนเขาโอเคไหมกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะตอนนั้นพอรู้ว่าหน้าเหมือนมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังที่แบบมันประกอบกันในการคัดเลือกอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกชื่นใจค่ะเพราะแบบก็ขอบคุณที่ เห็นอะไรที่มันไม่ได้อยู่หน้ากล้องด้วยอะไรเงี้ยแพทว่ามันก็เป็น moment ที่อยากจะจดจำไว้ในใจของเราอะเหมือนกับประทับแบบเหมือนถ่ายภาพแชะเอาไว้ว่าแบบ มันเคยได้มี moment นี้สำหรับเราแล้วก็ชื่นชม moment นี้ทุกๆครั้งที่แบบมองกลับไปอะไรเงี้ยค่ะ